สวัสดีหนีห่าวค่ะหนีห่าวลูกๆของเราชื่อทุกคนเลยนะคะหนีห่าวค่ะเด็กๆเจอเราซื้อต้องทำไงเอ่ย สวัสดีหนีห่าวนั่นเองนะคะสุดยอดเลยนะคะเด็กๆคะวันนี้นะคะเราชื่อนะคะจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่อง我的家เราชื่อชี้ให้ดูนะคะ我的家里我的家里นะคะหมายถึงอะไรในบ้านของฉันนั่นเองในบ้านของฉัน แต่ว่าเราชื่อนะคะจะไม่ได้มาบอกว่าในบ้านของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแต่เราชื่อจะสอนเกี่ยวกับว่าเราสามารถทำอะไรในบ้านของเราได้นะคะเด็กๆอ่านออกเสียงตามเราชื่ออีกครั้งหนึ่งลูก我的家里我的家里นะคะก็คือในบ้านของฉันนั่นเองนะคะหรือในบ้านของเรานั่นเองถ้าพร้อมแล้วเราสื่อเริ่มคำศัพท์คำแรกเลย คำแรกนะคะคำแรกเด็กๆลองดูรูปสิลูกหนูคิดว่าเขากำลังทำอะไรอยู่คะ มองมาที่หนูเหรอลูกไม่ใช่มือสองข้างเขากำลังทำอะไร เปิดหน้าต่างนั่นเองนะคะซึ่งเด็กๆอยู่ในบ้านนะคะเด็กๆสามารถที่จะเปิดประตูเปิดหน้าต่างเปิดตู้เย็นนะคะเปิดพัดลมนะคะเราจะใช้คำว่าเปิดภาษาจีนอ่านว่าไค เด็กๆอ่านเสียงตามเราชื่อลูกก็เราชื่อตัว ไค แปลว่าเปิดนั่นเองนะคะอ่านอีกรอบหนึ่งลูกไค สุดยอดเลยอีกรอบนึงค่ะ ไค แปลว่า เปิดนั่นเองสุดยอดเลยคำต่อไปนะคะคำต่อไปเมื่อมีเปิดแล้วเด็กๆคิดว่าฝนตกเขากำลังทำอะไรลูกเด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไร ปิดใช่ไหมคะปิดหน้าต่างเพื่อไม่ให้ฝนสาดเข้ามานั่นเองนะคะซึ่งปิดภาษาจีนเราจะอ่านว่ากวน กวนก็เราชื่อตูอีเปี้ยนอ่านตามเราชื่อลูก กวน กวนแปลว่า ปิดนั่นเองนะคะปิดประตูปิดหน้าต่างปิดตู้เย็นปิดพัดลมได้หมดเลยนะเราสามารถทำที่บ้านได้นะคะกวนแปลว่า ปิดสุดยอดเลยต่อมาสิ่งที่เราทำโอ้โหอันนี้เราเชื่อว่าไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรืออยู่โรงเรียนเนี่ยเด็กๆก็ทำกันแน่ๆเนาะทำกันแน่นอนเลยนะคะอันนี้เด็กๆคิดว่าเขาทำอะไรอยู่ โอ้โหกินใช่ไหมคะกินอย่างหิวโหยเลยนะคะกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะซึ่งภาษาจีนนะคะกินเราจะอ่านออกเสียงว่าชื่อ อีกรอบหนึ่งลูกชื่อ 一遍吃吃แปลว่า กินนะคะ กินหรือรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ吃แปลว่ากินนะคะ กินหรือรับประทานอาหารนั่นเองอ่ะเราชื่ออยากรู้ว่าใครอยู่บ้านกินข้าวกี่จานอ่ะกินข้าวกี่จานกันเอ่ย ว้าวหนึ่งจาน ว้าวสามจานเลย ว้าว สุดยอดเลยนะคะอ่ะกินภาษาจีนนะคะ เราจะบอกว่า吃นะคะ吃แปลว่ากินนะคะอย่างเช่น吃饭กินข้าวนะคะ吃面包กินขนมปัง吃小吃กินขนม吃糖果กินลูกอมนั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่า吃แปลว่ากินนั่นเองอ่ะคำต่อไป คำนี้นะคะ เมื่อเรากินเสร็จแล้วนะลูกเราก็ต้องมาเจอกับคำว่า喝喝喝คำนี้ก็แปลว่าดื่มนั่นเองนะคะ喝แปลว่าดื่มนะคะ ซึ่งอยู่ในบ้านเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับการดื่ม ดื่มน้ำ喝水ดื่มนม喝牛奶ดื่มอะไรอีกโกโก้ลูก喝可可อะไรอีกคะ มีอะไรอีก喝牛奶ไปแล้วดื่มนมไปแล้วลูก นะคะ喝水นะคะ อะไรที่เป็นน้ำ喝饮料นะคะ ดื่มเครื่องดื่ม喝橘子นะคะ ก็ดื่มน้ำผลไม้นั่นเองนะคะอ่ะ果汁อะไรประมาณนี้นะลูกอ่ะซึ่งภาษาจีนนะคะคำว่าดื่มอ่านว่า喝再说一遍喝แปลว่า ดื่มนะคะอ่ะคำต่อไปคำต่อไปลูก โอ้โห อันนี้เขากำลังทำอะไรกันเลย กำลังทำอะไรกันลูก他们在做什么เขากำลังหาวไม่ใช่นะคะ เขากำลังร้องเพลงอยู่นั่นเองนะคะ ร้องเพลงภาษาจีนเราจะอ่านออกเสียงว่าช่างช่างช่างอีกรอบหนึ่งลูกช่างช่างช่างแปลว่าร้องนะคะ ร้องเพลงนะคะช่างเกอนะคะช่างเกอนะคะคำต่อไปลูกคำนี้นะคะ เราทำอะไรอยู่ วาดรูปนั่นเองนะคะ วาดรูปภาษาจีนเราจะบอกว่า画เด็กๆอ่านออกเสียงตามหนังสือลูก画画画画แปลว่าวาดนั่นเองนะคะ画แปลว่าวาดรูปนั่นเองนะคะเด็กๆเราสามารถวาดรูปในไหนได้บ้างลูก ในจือนะคะ ในกระดาษ กำแพงไม่ใช่ลูกนะคะกำแพงเราวาดไม่ได้นะคะ โอเคค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เราชื่อสอนคำกิริยานะคะ เกี่ยวกับการที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านแล้วนะคะ ยังไงนะคะ เราชื่อนะคะ อยากให้เด็กๆเนี่ยดูคลิปซ้ำๆแล้วก็ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงสำหรับวันนี้เราซื้อจะบอกว่า再见ค่ะ สวัสดีค่ะ再见บ๊ายบาย